สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องที่มีใจรักในการขับรถบรรทุกนะครับ อยู่กับผมช่อง YouTube บ่าวก็อตหกล้อซิ่งครับผมวันนี้โอ้ยสดจัดเลยครับงานนี้ นี่ครับมาดูรถ อะไหล่แต่งชาอะไหล่แต่งครับเส้น อยู่เส้นไอ้กับ กำแพงเพชรตากนะครับ นี่ครับอะไหล่เขาก็จะมี ทุกอย่างนะครับ นี่ครับ น้ำหอมน้ำหอม ธง ท่อครับ ป๋าชาอะไหล่แต่งครับผม อยู่ที่เส้นกำแพงเพชรตากนะครับ นี่ครับ โอ้แต่รถเขาอะไรอะไรครบเซตจริงๆ อันนี้ขากระจก จอจานนะครับ เดี๋ยวเราจะพาขึ้นไปชมข้างบนครับผม ได้ขออนุญาตเรียบร้อยแล้ว ไฟก็จะมีประมาณนี้นะครับ นี่ฝาครอบ ฝาครอบ สี่พันสองร้อย ไฟนะครับ นี่ อุปกรณ์ตกแต่งมีครบทุกอย่างครับผม แต่ด่วนบ้านโป่ง น่าจะเป็นบ้านโป่งนะ ไม่แน่ใจ นี่ครับ ท่อองค์ท่อเอสมีหมดทุกอย่างครับ อยู่ที่เส้น กำแพงเพชรตากนะครับ อยู่เนี่ยอำเภออะไรนะป๋า อยู่อำเภออะไรครับ
ฮะ
อำเภออะไรพี่
ตรงนี้นี่ ผมไม่แน่ใจ
โอ้เนี่ยสังเกตง่ายๆเลย ไล่สตรอ
เขางอสตรอเบอรี่
เขางอสตรอเบอรี่อยู่ตรงข้ามกันเลยครับ ขอบคุณมากครับที่ให้มาถ่ายทำ นี่ครับดูข้างบนรถโอ้ยอะไรเยอะแยะไปหมดเลย เดี๋ยวจะพาชมครับว่ามีอะไรกันมั่ง ก็จะมีฝาครอบล้อ เดนกิ สติกเกอร์ซ้อนแสง พัดลมโอ้มีครบทุกอย่างสติกเกอร์มีหมดครับผมเดี๋ยวชมกันไปเรื่อยๆครับผม นี่ ไฟสวยๆไฟเส้นก็มีนะครับเนี่ย อันนี้อะไรเอ่ย ไฟอะไร นี่ครับไฟเส้นก็มี เส้นเท่าไหร่ไม่รู้ยังไม่ถามเลย ฝั่งนี้จะเป็นพวกฝาไฟ ไฟสิบสองปอกพวงมาลัย โหครบเซตจริงๆมาที่เดียวจบเลยนะครับเนี่ย อืมป่าชาได้แต่งพวงมาลัย อันนี้น่าจะเป็นคิ้วนะครับ หลอดไฟ หลอดไฟผ้าม่าน อือหือครบเซตจริงๆคันนี้ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ โอ้ สดจัดครับรถอะไหล่แต่งคันนี้ ขอบคุณครับขอบคุณ พี่ที่ให้รีวิวนะครับ ได้ผ่านมาเจอจะแวะแต่เมื่อคืนนี้แล้ว ไม่ได้แวะครับผม เนี่ยครบเซตเลยครับมาที่เดียวจบ ผ่านมาก็ขอขอบคุณด้วยครับที่ให้อนุญาตให้ถ่ายทำให้ถ่ายคลิปครับผม โอเคแต่เราไปดูท่อเอสกันดีกว่า อันนี้ไฟไฟท้ายนะครับ ไฟท้าย สามปากเขียวก็มีสองปากก็มี นี่ครับชุดไฟท้ายไม่แพงนะครับคู่ละพันห้า คู่ละพันสอง เออก็สวยดี จัดสักคู่ดีกว่ามั้ง นี่ครับฝาไฟ ส่วนนี้เป็นท่อเอสนะครับ สองพันห้าสวยดีครับโอ้โห กี่นิ้ววะเนี่ย ผมก็ไม่ทราบด้วยสิเรื่องนี้ มีขากระจกครับ ขากระจก นี่ครับส่วนฝั่งนี้เป็นตัวรถนะครับ นี่ครับไฟเราก็มีจะขนาดนี้แหละครับ นี่ครับ ไฟก็มีหมดครับผม ส่วนรถคันนี้มีท่อ โหสวยมากเลยครับ อันนี้น่าจะเป็นพวกชุดเลสชุดอะไรข้างหน้าหรือเปล่า นี่ครับ ครับโอเคครับ เดี๋ยวพาชมข้างหน้าหน่อย โหใส่ยุ่นครับผม ใส่ยุ่น สดจัดหล่อมากเลยครับ โอ้คันนี้ เครื่องทรงเครื่องเสียง ใส่ยุ่นหล่อมากเลยครับ ร้านป่าชา ครับอย่าลืมถ้าผ่านมาก็อย่าลืมแวะอุดหนุนที่ร้านป่าชากันด้วยนะครับ อยู่เส้นกำแพงเพชร เส้นนครสวรรค์กำแพงเพชรนะครับอยู่ตรงข้าม ไร่สตรอเบอรี่หรือเขา เขาอะไรกันล่ะเขาอะไรสักอย่างนี่แหละมองเห็นเขาก็จะเห็นรถแล้วครับ โอเคครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นแรงใจให้บ่าวก๊อตทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าครับผม